ยศ3คนต้องเล่นมาหน่อยนะไอ้สัสอย่าเสมอเพ้อได้โปรดไอ้เหี้ย
ความพ่ายแพ้ทำให้เราเก่งขึ้นเลย
โอ้
ใช่อ่ะ
ความไม่แพ้อย่าทำให้กูเปลี่ยนเกมเล่นความไม่แพ้
โห กูโคตรเก่งไอ้เนี่ย
ความไม่แพ้อย่าทำให้กูเปลี่ยนเกมเล่นเนี่ย
อย่างนั้นกูโคตรเก่งกูบอก
ทำอย่างนั้นเมื่อไหร่มันจะเก่งวะโถเอ้ย
เก่งขึ้นเลย
โอ้
กูโคตรเก่งกูบอกเลย เยอะจัด
โอ้
เลเวลเยอะ EXP ก็ใช้เยอะๆเหมือนกัน
ถ้าเกิด ดีนะมันได้บอกนะถ้าความตายทำให้เราเก่งขึ้นเนี่ยเบดเอนโซกูเนี่ย achievement คนแรกอะตายเยอะที่สุดในคิว
เออ
เบเนโซคนจะเก่งได้มันต้องพึ่งมันนี่
ไอ้เหี้ย
เปทูวิน
มันต้องมีทุนทรัพย์
เปทูวิน
คนที่ตายก็จะได้เรียนรู้ skill โอ้โหตายเป็นพันรอบว่ายังไม่เรียนรู้เหี้ยเลย
เปทูวิน
เพดูวินกลายเป็นเพดูวินเฉยเลยเบเนโซ
นี่ครับแม็กคีครับวิ่งออกไปนอกโลกเงี้ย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 
เออ
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยนายฮาร์ดมาแล้ว
ป้อม
นายฮาร์ดจะตายแล้วชนมาแล้ว
ไปดูฟิตดูฟิต
โอ้ยเพชรจากไหนมาวะ
โอ้นายฮาร์ดมันไม่ตาย เรียบร้อย
โอ้มันโดดจากหน้าต่างมาเฮีย
ตอนนี้จะตายโอ้โหเขาหัวไปชิบหายแม่งไม่ตายอีกแล้ว
ไม่ได้อยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวฮะ
ไม่ได้ฮิวเลย โทษทีว่ะ
ดูฟินมันไงดูฟินมันเป็นอย่างนั้นแหละไม่มีดาวเลยมันล้วงมึงทีเดียวตาย กูได้ชนนะไรฮาร์ดอะเลือดมันจะตายอยู่แล้วอะ แต่มันก็ไม่ตายอะ เนี่ย จังหวะชนมันช่างแผนง่ายอะ
แฮกกลางโลกโอ้โหกลางโลกแฮกกลางโลกเลย
เออ ไอ้สัตว์เอ้ย ซาเลียจะตายไหมมึงเนี่ย
ชาร์จกี่เท่าวะเนี่ยเส้นใหญ่ยิ่งหาย
ใช่มันไม่ตายอ่ะ
โอ้ยได้ยิงหลับกู
รอบที่3แล้ว ตันไป3ไอ้สัตว์4 5
ตอบจอห์นโล
6ไอ้เหี้ย
โอ้กูไม่ได้ยก โหเรื่องยากจัดรอบนี้แม่งเหมือนโฟกัสกูไงไม่รู้เฮีย
ใช่
กูไปฮิวปุ๊บหลับ
มึงไม่ได้หิวกูซวยด้วยกูบอกเลย
แม่งยิงกูอีกโอ้ โหเฮียที่ฮิวเลยแม่งที่ฮิวกูคนเดียวอ่ะ
กูล่วงเร็วมากอย่างกับใบไม้อะตอนเนี้ยกู
อย่างขี้เลยอ่ะ
ชนมาได้ทุกรอบเลยนะแต่กูจะตายก่อนมัน
ดูพิษมาเยอะเข้ากูเยอะ
โอ้โหบูทด้วย เออ
โอ้ยแม่งที่ฮิวอยู่ให้บูทไป
ซาเลียไม่รวบ ดีมาก
โอ้หลักกูเยอะ
แวะทวงคืนมาได้หน่อยนึง
ซ้ายมืออะแบ็คดูซ้ายมือตัวนึง ข้างหน้ามึง
อ้าว
นะฮะในพอยออก
ป้อมโยยิงป้อมดิ
ป้อมป้อมป้อม
เกมไปแล้ว
ยิงป้อมดิยิงป้อม เออ ยิงประยุทธ์ไปด้วย
ไปได้เหรอ เดี๋ยวนี้มึงเล่นมึงแล้ว
เนียนเนียน เนียนเนียนเนียนไป
เกือบยิงอติไม่ทันเมื่อกี้
ดูพิษเข้ามาแล้วโอ้ยโดนแฟ
โอ้ย กูชัวร์ ป้อมซ้ายอีกแล้วป้อมซ้ายอีกแล้วแบ็ค
มันลงหนี
มันเลยลงพอยต์เหรอไปลงพอยต์เหรอ
มันลงหนีมันลงหนี มันอติลงหนี ลงคนเดียวที่หาย
โอ้โห
ป้อมข้างหลัง
ยิงแตกไปแล้ว
คุณชนเลยฮะมาอีกแล้วเลยฮะมัน ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยแบ็ค เซฟคิวกูไอ้เรื่องกูฮิวไม่ได้
โอ้ ไม่หลับยังไอ้นี่เลย
แต่ที่คิวอ่ะโทษทีว่ะ
เออ
ดูพิษมันล้วงด้วยอ่ะคิวไม่ได้ ล้วงเก่งเฮีย
นะ มันจับโดนเลยมึงไหม อุ้ย
ไม่น่าเล่นนะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวบี้หน้ามันดิป้อมอีกแล้วไอ้เหี้ยป้อมนี่มาจังเลย
ทำไม กูไปทุกข์ไอ้ฮิวกูไปสุขจังวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้กูไปทุกข์
หวยเอ้ย เป็นสุดแต่นี่กูด่าไฟแลบไม่มีคำชมออกมาจากปากกูบ้างหรือยังเนี่ยกูด่าอย่างเดียวเลย
เออ ไอ้กูไปสุขจังวะ แม่งล้วงกูที่หายเลยดู
อันนี้ไปหาไปขวา
ไปขวา
เล่น
ไปขวาไปขวาเยอะไปขวาค่อนข้างเยอะเลย
ไปขวาไปขวา
มุกกันสนุกจัง
ดูฟิตรอดูฟิตรอล้วงอยู่อ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาเต็มเลยมาเต็มเลย
ชนอ่ะโห บึกไอเวน
ยังไงเนี่ย
ไม่มันปลุกทำไมวะถ้าไม่ปลุกก็ อ้าวดูพี่เยอะเนี่ย ดูพี่เยอะ
เอ้ยตบตบไปดูฟิตมาอีกแล้วเออแม็กคีมีไว้ทำไมเนี่ยขับจอนขับจอนป้อมยิงป้อมยิงป้อมเออ
ไอสัตว์มึงจะ
เออ
โอ้โหกูหิว3,000นะเพื่อน
แม็กคี
ไอ้ คนละเรื่อง
ดูฟิตแม่งขยันมาจริงเลย
โอ้โห
ยังดีไม่ขี่พี่กระจิกกระใจจะช่วยทีมอยู่
เนี่ยว่ามันจะโดนไปด้วยมันเลยตันเนี่ยเดี๋ยวสภาพ
คือเกมอะเฮีย
เนี่ยดูนะดูพิธีมันนะไม่ย่อท้อเลยล้วงไงก็จะล้วง
เออหลวงจับไม่เจอจะเอาจับอยู่นั่นแหละ
เออ อย่างงี้เออนี่คือคุยไม่ได้ อย่างจริง
เนี่ยจริง
อ้าวอะไรวะ
เหี้ยมากกูทนมาได้สี่ห้ารอบกูตายก่อนมันตลอดเลยไอ้เหี้ยฝั่งนู้นเลยฮะ
กูหลับ นายฮาร์ดอะที่บอกให้
อ้าว
เนี่ย
ชนอะกูหลับมาเลยเว้ยอยู่ดีไวล่าปล่อยลูกบอลไปแม่งตื่นเลย
ไม่ แม่
นะฮะ
งเอาซาลีออกไปแล้วกูจะคอมโบยังไง
ไอ้สัตว์
ไปแล้ว KBD อ่ะมึงก็เปลี่ยนตัวทั้งนั้นมึงคอมชนะทางอยู่ แล้วมันมาทางนี้ว่ะ เอาดิวะไอสัตว์เอาดิวะไอสัตว์โอ้โหแม่งต่อย
ตาขวดแล้วนะนึงอยู่ไม่ทัน พี่ไปแล้วลุกไปแล้ว
โอ้โหแม่งเอ้ย กูไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ แม่ง
โอ้โหแล้วจะตายอยู่แล้ว
ก็โดนดูฟิสต่อยสองรอบไอสัตว์เอ้ย โอ้มันมีอันตีแล้วด้วย น้องหมูว่าทำเหี้ยอะไรเนี่ย
แม็กคีเมื่อกี้แม็ก อันตีและแม็กคี ต้องมึงวะ
รอรอรอ
แม่ง
รออยู่กูรออยู่เนี่ย
โอ้ย
ไอสัตว์ไม่ไหวแล้วเหี้ย
โซเยอร์ขวาข้างบน
โอ้โหแม่งบูทไรฮาร์ดด้วย
เอา โอ้โหวิท
โอ้
อ่า
ยไรฮาร์ดจะตายแล้ว
อ่าแม่ง
ใจเย็นใจเย็น
เหี้ย บูทมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ถอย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 
เหี้ยแม่งหลับกูไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่กูคิดว่ามันจะสู้ไงแต่แม่งหลับเฉย
ไม่กูหมายถึงแบบกูจะได้บูททำเหี้ยอะไรในเมื่อแบบแม่งหลับกูเลยไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวเวลายิบหาย
ให้มันกลัวให้มันกลัว
เออ
จะได้พอยเฉย ไอ้ดูฟิตมึงพอเหอะไอ้เหี้ยพอ กูไม่ใจจะเล่น ได้มันหลับ
อืม
โอ้โหยังกูอยู่ไกล
อ่า
ข่าวแล้วดูฟิตแต่ไม่รู้กูแล้ว อยู่บนขวาเยอะเลย
นี่แหละฮะตายตัวเยอะอันตียิงไม่ให้หมดเลยเย้ย เดี๋ยวเนี่ยโดดโดดโดดกระดิ่งกระดิ่งดูฟิตกระโดดดึง
เออ เฮ้ยมันเห็นมุมที่กูจะฮิวมึงปะเนี่ย
ไม่เห็นอ่ะ
นะฮะครึ่งหลอดโอ้ย
เออได้ตรงนั้นได้แม็กสวย
ไม่หิวแล้ว
กูฮิวแบ็กได้สวย หมูเข้าซ้ายอยู่ แม็กต้องถ่วงนะคอมนะ
มาไปมาไปค่อนข้างเยอะโอ้ยเชี่ยไปทางนู้นเยอะเลย
มาตีดักทางนี้ก่อน
แล้วมันกลับไปทางนู้นอีกแล้ว
อาร์ตกลับไปนู่นแล้ว
เอ้ามันวิ่งกลับมาอีกแล้ว
อะไรเนี่ย
มันหยอกล้อ
ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมึงอะไรเนี่ยมึงอะ
เออวิ่งกลับมาอีกแล้ว
เฮ้ยแม็กโอ้โห อยู่โอ้โห
เออตายอีกแล้ว เอ้ย
โอ้โหดักกู
โอ้ย
โอ้โหจะฆ่าแล้วเขาเยอะแม่งหน่อยสับเอ้ย
I will not be defeated
เมียนติดละ
easily.
โอ้โอ้โอ้เอ รอก่อน ไปเลยได้ไปเลยไปเลย ทับตามอยู่ไอ้ตอนนั้นตามอยู่
โอ้โหเมอร์ซี่จะตายแล้ว โอ้โหสัตว์เอ้ยขึ้นมาอันตีมาโย
โอ้โหมาที่ฮิวตอนที่มันให้ตีไป
อืม
ดูฟิตล้วงกูอะตอนที่กดเสีย
อ่าฮะ
ล้วง
อ๋อ
ไม่หยุดล้วงเลยเหรอ ไอ้เธอมึงต้องไปล้วงมันมั่งนะ
Start over at the beginning.
ไอ้เหี้ย
โอ้พอยพอยพอยโอ้โหจะฆ่าไปนี่
มีคนโอ้โห กูอีกแล้ว โอ้โห มันอยู่ข้างบนขวามันอยู่บนขวา
ไม่อยากจะ
เจเซอร์มึงต้องป่วนซับมันอะคือมึงต้องทำแบบมันอะที่มันทำกับกูอะ
เปลี่ยน อ่า
ลงไปที่พอยต์
โอ้ย
โอ้
ว้า
ย
ไม่
ป่วนชิบหาย
อ่า
ไอ้นี่กูไปอยู่โอ้โหไม่ทัน
Justice ain't gonna dispense itself.
ประตูเต็มพอยต์ไปหมด อ๋อ
โอ้ไม่ไหวจริง
อ่า
ดูพี่ตัวเดียวเลย
อ่า
ไม่เอาโซเยอร์ได้ไหมไอ้เหี้ยฝั่งนู้นก็มีแรฮาร์ดมึงกดโซเยอร์มาอีก มันช่วยอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ยโซเยอร์ ตัวแรฮาร์ดก็มีดูฟิตก็มี
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาขวานะมาขวามาเลย
ฝั่งนู้นมันลงพอยต์กัน โอ้ยโอ้โหอันนาไม่งยิงกูแสบ
เฮ้ยไม่มีดูฟิตแล้วว่ะ มึงซื้อก็หมูดิ
แต่มันเทเซอร์แล้วเมื่อกี้โอ้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว มาคลีมาคลี
มึงห้ามเล่นตัวล้วงอ่ะเอาโซเยอร์ สวยเพื่อน
บัชชั่นเลย
ไปได้เลยแม็กแม็กเรา กูฮิวได้ยัง
โอ้ย
โหดูเถอะตัวที่จะรับกูแม่งโล่เต็มมึงเดินกลับไม่รอใครเลยอะ ยอด ยอดยอด
สุดยอดคือมันเก่ง
เหี้ย
มาไหนซ้ายเหรอ
ขวาแต่ตรงกลางอ่ะมันยิงจากทางกลางอ่ะจะอยู่ขวาเยอะเดินจะลงขวาเนี่ยอะไร
กลางเลย
ขอตำแหน่งด้วย
อยู่กลางกลางขวาเนี่ยแหละบัชชันอยู่ซ้ายสุดเลย
กูเห็นตรงกลางของกูแม็กกี้อยู่กลางอยู่
กูยิงขวาฟรีอยู่
ริปเปอร์ไปไล่แล้วริปเปอร์ไปไล่แล้ว
เฮ้ยโอ้โหดึง
มันไปซ้ายเหมือนมันจะไปซ้ายนะ
เฮ้ยกระสุนหมูยังหมดสัตว์
แต่โล่กันไว้แล้ว
ดูซาเดียดูซาเดียดิดูซาเดียดิ กูไม่มีหลับนะ
โอ้เมอร์ซี่ชุบ โอ้ไม่คีอยู่ข้างล่างพอย
มันยิงกู
แต่หามึงกันตีหรือที่อะไรก็ได้โอ้
มันตัดไปใช่ไปแล้ว
มันตื่นขึ้นมาแล้ว
กูยิงตื่นแล้ว แต่มันต้องถอยเข้า
แบ็ค
วิ่งมาเล่นซ้ายหมดเลยนะแม่งไอ้สัสไอ้เหี้ยมันเมื่อไหร่มันจะกดอันติวะมันเก็บมันมีตั้งแต่ตอนที่บี้ขาว
โอ้
เออแม่ง
แม่คีอยู่ขวาโอ้แม่งลมซ้ายขวาตอนนี้ลำบาก
มันอุดได้มันไม่อุดนะฮะมันอุดไม่เป็นน่ะ
80% แล้ว
ไอ้ที่มีสองตัวหมู
อันติส่วนไปแล้ว หมูจะตาย
มาให้โอ้แม่งบูท
โอ้โหไม่ตาย
มาบูรฮัทแบ็ค ได้ระวังอ่ะมาบูรฮัท
ถอยก่อนถอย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 เรื่อยๆถอยเรื่อยๆถอยเรื่อย
หลับในฮาร์ไปแล้วกูหนีอยู่
แม่งตื่นแล้ว
รีเฟอร์กูถอยรีเฟอร์กูถอยโอ้โห
นะฮะตาย
เลี้ยงไว้นะไรฮะเรากำลังไปอยู่
เสียงใคร
สามตัวในไว้เหลือสามตัวในไว้
เลี้ยงกันเองไว้ก่อนนะเลี้ยงกันเองไว้ก่อน
ไอ้อย่าโดนดึงเด็ดขาด
มันดึงไปแล้วเมื่อกี้นี่
นี่อะไรฮะมันไม่ยอมลงไฟสักทีวะ
ริปเปอร์ตาย
แบ็คอย่าเพิ่งกูฮิวไม่ได้กูตามนะฮะอยู่
มันดึงพลาดไปแล้วมันดึงพลาดไปแล้วมันดึงพลาดไปแล้ว
ไปเล่น ฝั่งนี้ไว้ฝั่งนี้ไว้
เดี๋ยวมึงต้องหลบแค่ทางเดียวอ่ะ
แอนตี้ฮิวหมู
หมูตาย
กูจะหายไปแล้ว
มันชุบเอ้ยไรฮะเราฟรีตีฟรีอยู่ ไอ้ขี้
ไม่คิด
ไอ้สัตว์มีโล่ไอ้เหี้ย
อ้าว
โอ้
สวย
อ้าว
นี่ไงไม่มีริปเปอร์ไม่มีใครเลี้ยงกูไปไง เกมดี
เนี่ยด่านนี้น่าจะเล่นยากมั้งมันไม่มีที่ให้
ไอ้สัตว์
เออ
นี่เลย
ไอ้เหี้ย
ทีมนู้นนะทีมนู้น ดูไหนดูไหน หอยเนี่ยต้องหอยนี่แหละ โอ้เนี่ยแม่งบูทด้วยอ่ะ
ปิดรวบ
โอ้โห
เดี๋ยวก็มาเจอกูด้วยเดี๋ยวมันก็เห็นกู
ยับเลยฮะ
นี่ครับอยู่ตรงนี้
อ่า อ่า
เอออัดไป17,000
เกลียดจัด
ของจริง